แฟนๆหรือไขข้อสงสัยที่ทุกคนไม่เข้าใจกันอยู่ตอนนี้นะคะหรืออาจจะเข้าใจกันไปผิดไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะอยากฟังจากพี่ตุ๊บค่ะ ก็ขอความกรุณาพี่ตุ๊บเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ฮัลโหล
หมายให้เริ่มเล่าว่าอะไรคะ
อ๋อให้เริ่มเล่าเรื่อง 4E อะค่ะที่เป็นประเด็นในข้อสงสัยว่า ฝ้ายไม่อยากเล่นจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรา เคยคุยกันเมื่อตอนนู้นที่มีประเด็นแรกๆอะค่ะ ข้อเท็จจริง
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ขณะนี้เวลาบ่าย 2:27วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะคะทุกท่านที่มาร่วมฟัง แถลงข่าวของฝ้ายก็ขอบคุณที่สนับสนุนฝ้ายนะคะ ตอนที่พี่ตัดสินใจลงทุนทำ 4elements ก็ทราบว่าจะมีคู่ ฝ้ายโยโกะอิงฟ้าชาลอตฟรีนเบคน้ำหนึ่งเนย ทีนี้มีวันหนึ่งทางเจ้าของค่ายของฝ้ายได้มาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัวจากการ แสดง 4elements ของฝ้ายโยโกะ แล้วก็เหตุผลที่ให้ก็คือว่า เกรงว่าถ้าหากน้องสองคนมาเล่นแล้วอาจจะ ไม่สามารถรับผิดชอบความเสียหายได้ถ้าหากว่าน้องสองคนไม่สามารถ ทำงานได้ ด้วยกันอย่างราบรื่น ประมาณนี้ค่ะฝ้ายค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ ต้องเล่ามากกว่านี้เปล่าคะ ทุกท่านมีใครอยากทราบอะไรบ้างหรือเปล่าคะก็น่าจะ ครบถ้วน
พี่ๆอยากทราบอะไรไหมคะ
ตามใจความ
ค่ะ
คือวันที่ partner คนเก่าเขาแถลงข่าวแล้วพี่ได้ถามประเด็นนี้ไปเขาบอกว่าทางฝั่งเขาไม่ได้รับการติดต่อมา
ค่ะ เขาบอกว่าทางฝั่งเขาไม่ได้รับการติดต่อมาจาก 4 Elements ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอก คืองี้ค่ะพี่ตุ๊กทางพี่ๆสื่อมวลชนบอกว่า ครั้งที่แล้วอะค่ะที่ได้ไปแถลงข่าวค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับการติดต่อจาก 4 Elements ว่าจะเล่น ใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่มันก็จะแปลกนะคะถ้าไม่ได้รับการติดต่อแล้วสามารถมาแจ้งความประสงค์ที่จะขอถอนตัว คือถ้าหากว่ามีคนเดินมาแล้วก็มาแจ้งความประสงค์ว่าจะขอถอนตัวจากการร่วม งานก็แสดงว่าต้องมีเหตุ ที่ได้รับเชิญแล้วถึงจะขอถอนตัวไปถูกต้องไหมคะ
ค่ะ แล้วมีพี่ๆคนไหนสงสัย